สวัสดีครับ ผมกบนาครับ ก่อนอื่นขออภัยด้วยครับ ถ้าหากว่าเสียงดังบ่พอ เพราะว่าตอนนี้ฝนตก แล้วก็ใช้เสียงดังบ่ค่อยได้ปานใด เพราะว่าตอนนี้อยู่ในวัด ด้านหลังที่เห็นอยู่นี่คือโลงศพครับ แต่นี่เป็นความฝันที่ว่าผมจะเล่า <coughs> ยังบ่ทันบอกอยู่ ขนคิงลุก หนาว ผู้ใดจำความฝันของพ่อเฒ่าจารย์ได้นะครับ เลขของเราเนาะ ไปเข้าแต่ลาว ไปเข้าแต่ฮานอย เลยบ่ฮอดเลขไทยจักเทื่อ งวดที่แล้วที่เราฝันได้เลขสี่ตัว มันไปออกเลข เลขฮานอยครับ ตรงเป๊ะ งวดนี้เรา เราฝันอีกแล้วครับ เราฝันอีกแล้ว เกี่ยว เกี่ยวกับ เกี่ยวกับโลงนี่แหละครับ เราบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ให้ไปเว้าอยู่ข้างโลงเลยแล้ววะ บ่ถามผมเลยว่า ว่าผมย้านบ่ <laughs> ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในวัดนี่กำลังสิเว้า เว้าฝันเกี่ยวกับความฝันของเราให้ฟังครับ ฝันเราคือเราฝันบางมื้อคืนนี่ครับ ล่าสุดเลย ก่อนสิเป็นวันพระ ก่อนที่ว่าผมจะมาวัดนี่ เราฝันสั้นๆครับ เราฝันมา ผีแม่ลูกที่เราเคยเว้างวดก่อน เราฝันอีกแล้ว เราฝันว่าจั่งซี้ครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ ลูกชายเป็นคนบอกแม่ เป็นคนเถียงแม่เองว่าเลขมันจะออก ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด แต่ว่าแม่ แม่บ่เชื่อ คืออันนี้ในความฝันนะครับ แม่บ่เชื่อลูก ลูกบอก ศูนย์ห้าเจ็ด แต่ว่าแม่ แม่ไปบอกเลขพ่อเฒ่าจันคือ สี่เจ็ดสาม กับอีหยังสี่ตัวเนี่ยลงท้าย ห้าหนึ่ง นะครับ แม่บ่เชื่อลูก สุดท้ายเลขมาออก ศูนย์ห้า ครับ เลขของเลขลูกชาย งวดนี้ผีลูกชายเป็นคนบอกเลขพ่อเฒ่าจานเองเลยครับ บอกจบบ่หน่อยเนาะ ผีลูกชายบอกเลขพ่อเฒ่าจาน เลขสามตัวครับ เลขสามตัวเลย สองหาง ติดศูนย์อีกแล้ว เลขเพิ่นบอกเนาะงวดนี้ เลขบอกพ่อเฒ่าจานว่า เลขจะออก สองเจ็ดศูนย์ กับ สี่เจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ กับ สี่เจ็ดศูนย์ ครับ เพิ่นบอกพ่อเฒ่าจานจังซี่ ผู้แม่เป็นคนเถียงลูกว่า มันสิออกอยู่บ่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ผีแม่เนี่ยเป็นคนบอกพ่อเฒ่าจานหางเดียวเลย งวดนี้บอกหางเดียวพ่อเฒ่าจานเลยคือ หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด แม่กับลูกก็เถียงกันสินะ นี่แหละความฝันของพ่อเฒ่าจารย์มีส่ำนี้ครับ เราได้ยินผีแม่กับผีลูกเถียงกันบอกเลข ได้เลขมา สามตัวสามหาง ผีลูกบอกสองหาง ผีแม่บอกหางหนึ่ง เราได้ฟังแค่นั้นเราก็ตื่น เราย้ำนะครับว่า ถ้าหากว่าผมมีโอกาสได้ไปนั่งเว้าความฝันใกล้โลง เราว่ามันจะออก ผีลูกชายเป็นคนบอกเลยว่ามันจะออก ผมก็เลยหาโอกาสมานั่งให้ได้ใกล้เคียงที่สุด โลงศพนี่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ฮะ เออบอกกับพี่หลอกอยู่
ตกใจเว้ย <laughs> ตกใจ
ตกใจ ปู ปูเราถักมาบอกก็ไผ่ว่าล่ะ <laughs> ก็เลยมาบอกกับพี่หลอก <laughs> อ่า ผมขอย้ำอีกรอบนึงนะครับเนาะ ว่าความฝันของพ่อเฒ่าจารย์นะครับนี่ อันนี้เป็นความฝันของพ่อเฒ่าจารย์ เราฝันว่าผีมาบอกเลข ผีลูกบอก สองเจ็ดศูนย์ กับ สี่เจ็ดศูนย์ ผีแม่บอก หกศูนย์เจ็ด แต่ว่าเลขมันใกล้เคียงกันนะครับ เลข ศูนย์เจ็ด นี่ใกล้เคียงกันทั้งสามหางเลย ทั้งแม่ทั้งลูก ส่วนสิออกหรือบ่ออก เราก็ตอบบ่ได้ครับ แต่เราบอกว่า ให้ผมเนี่ยลองไปซื้อไว้เด้อ จักร้อยสองร้อยแล้ววะ ปกติเราบ่เคยบอกว่าให้ผม ผม ผมซื้อไว้หลายเด้ ปกติเราบอกว่าให้ซื้อไว้เด้อลูกเด้อ แต่ว่างวดนี้เราย้ำว่าให้ซื้อไว้จักร้อยสองร้อยเด้อลูก เราบอกแค่นี้ครับ สองเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ และก็หกศูนย์เจ็ดครับ เลขผี ผีบอก
แต่งวดที่แล้วผีเด็กน้อยบอกศูนย์ ศูนย์ห้าเจ็ด ตัดเลน
ไอ้งวด งวดก่อนเนาะ คือที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า ผีลูกเนี่ยเป็นคนบอกแม่เองว่าเลขมันจะออกศูนย์ห้าเจ็ด แต่ว่าแม่เราบ่เชื่อ แม่ก็บอกแค่พ่อเฒ่าจาน ไปเป็นเลขของของเพิ่นนะ แต่ว่าบ่ออก เลขที่แม่บอกมันไปออกฮานอย เลขของลูกมาออกเลขใหญ่ แต่ว่างวดนี้ ที่ว่าผมบอกนะครับเด้อ เลขลูกอาจจะออกเลขใหญ่ก็ได้ หรือว่าเลขแม่สิไปออกฮานอยอีกบ่ อย่างน้อยมันมีทั้งแม่ทั้งลูกครับบัดนี้ เลขตัวเลขเด้ ที่ว่าผีเถียงกันนะคือเพิ่นเถียงกันในโลกนะครับ เพิ่นเถียงกันในโลกเด้ นี่แหละเหตุผลที่ว่าผมต้องมานั่งบอกข้างๆโลง พอเฒ่าจารย์เราก็ย้ำเด้ ฝันรอบแรก ขึ้นเมรุกะเคาะโลง ฝันรอบสองกะตื่นออกมาจากโลง รอบที่สามกะอยู่ในโลง เพิ่นเลยย้ำว่างวดนี้ให้ผมมาบอกให้ใกล้ใกล้โลง ผมก็เลยมาแบบ มาแบบ แบบกากาแบบยันๆ เผื่อมันเลขมันจะออกเนาะถ้าออกก็ออกตรงๆเลยครับ ขอแบบตรงๆเลย แต่ถ้าผู้ใดสิไปตัดเล่นก็ลองไปตัดเล่นนะครับเด้อเพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะลูกลูกไส้ ลูกไส้น่ะเพิ่นบอกศูนย์ห้าเจ็ด มันออกศูนย์ห้ามันออกสี่ศูนย์ห้าไม่ออกเลขบนงวดนี้มันอาจจะออกเลขบนก็ได้ แต่ว่าบ่ฮู้มันสิออกสามตัวบ่ แต่ก็ย้านมันมาสองตัวตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะเป็นสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ หรือสองเจ็ดสองศูนย์จังซี่นะ มากับห้อง ความฝันของพ่ออาจารย์เราก็ฝันสั้นๆครับเราฝันบ่ยาวดอกแต่ว่าเราฝันเราก็จำตัวเลขได้ เพราะว่าเป็นเลขที่ใกล้เคียงกันครับ เลขบ่หลายครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับก็นำเสนอให้ทุกคนเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเอาไว้เพื่อเปรียบเทียบแต่หากว่าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับแต่ว่าเราบอกให้ผมซื้อเด้งวดนี้ผมก็จะซื้ออยู่เอาไว้จักร้อยสองร้อย ถึงสิซื้อบ่หลายแต่ก็เราบอกให้ซื้อก็ซื้อไว้แน่ครับเผื่อมันออกมาสินะ แต่ว่าสำหรับผมผมก็จะไปตัดเลขแน่อยู่ดอก เผื่อมันจะออกเลขสองตัวสินะ สำหรับหลายคนถ้าหากว่าบ่ตัดก็ไปซื้อสามตัวเลยก็ได้ครับ ถ้ามันถึงมา คุ้ม สำหรับคลิปนี้ จะมาเล่าความฝันของพ่อเฒ่าจารย์ให้ทุกคนได้ฟังครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้า จะภาวนา ให้ออกเนาะ ออกตัวใดก็ได้ครับที่ว่าผมบอกไปเมื่อกี้ สำหรับคลิปนี้ มีประมาณนี้ครับ
ย้ำ
ขอทวนและก็ขอย้ำอีกหนึ่งรอบครับ ผีลูกผีลูกชาย ออกจากโลง บอกเลข พ่อเฒ่าจารย์ สามตัวสองหางคือ สองเจ็ดศูนย์กับสี่เจ็ดศูนย์ และกับแม่ผีแม่บอกเลขพ่อเฒ่าจารย์หางเดียวเลยตัวเดียว คือหกศูนย์เจ็ดครับ งวดที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าจะขอให้ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชม ให้ทุกคนถือเลขถูกหวย เบิ่งไว้เผื่อเป็นแนวทางครับ สำหรับคลิปนี้ ความฝันของพ่ออาจารย์มีสำนีครับ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ